สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยลอยกระทงนะคะ เมื่อวานคุณครูเป็ดให้เด็กๆระบายสีภาพลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆนับเลข1ถึง40นะคะ วันนี้คุณครูเป็ดจะมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆลากเส้น1ถึง40นะคะ เป็นรูปเจ้าหญิงหรือแม่มดนะคะ ให้เด็กๆบอกคุณครูเป็ดนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ คุณครูเป็ดจะมีนะคะ อุปกรณ์นะคะ รูปแบบฝึกหัดนะคะ จะมีเลข1ถึง40นะคะ สีนะคะที่เด็กๆระบายนะคะ เด็กๆต้องลากเส้นนะคะ นับ1ถึง40นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆใช้สีนะคะ เด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ ให้เด็กๆหาเลขนะคะ เลข1จุดนะคะ ลาก2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40นะคะ ให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ให้เด็กๆนับเลขนะคะ1ถึง40นะคะ แล้วลากตามรอยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีตามใจชอบนะคะ สีไม้ที่เด็กๆมีสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ผมนะคะ เด็กๆใช้สีอะไรคะ สีดำนะคะ ให้เด็กๆใช้สีดำในการระบายผมนะคะ ระบายนะคะ ระบายจนเสร็จเลยนะคะ แล้วก็นะคะ สีแดงนะคะ ระบายที่ปากนะคะ ให้เด็กๆระบายจนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้เด็กๆระบายจนเสร็จสมบูรณ์นะคะ จะได้รูปแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะในการลากเส้นนะคะ ลากและนับ1ถึง40นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปกิจกรรมนะคะ แล้วมาบอกคุณครูเป็ดนะคะ หรือเหมือนเดิมนะคะ ผู้ปกครองจะถ่ายรูปเวลาทำและนับเลขให้คุณครูเป็ดดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราพบกันในกิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ